สวัสดีค่ะพบกับช่อง Tachasit 2040 วันนี้เราจะมาเล่น map อะไรวะ บาร์บีคิว BBQ BBQ น่าถูกป่ะแต่อ่านไม่ออกเหมือนกันเพราะไม่ได้เก่งอังกฤษแบบนี้รู้แล้วก็แบบนี้นะ เดี๋ยวปักหมุดให้ใจคลิปถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไป วันนี้เราเข้ามาหน้าเกมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปดูกันเลย ระวังรถชนเด้อ มาแบบนี้แหละ ไม่นั่งบนละนั่งล่างดีกว่า เหมือนจะเคยมาเล่นหรอปะ นั่งใช่ไหม ไม่รู้นั่งก่อน เอาอันนี้ ที่สำคัญห้ามลืมตะเกียบกับกรรไกร แล้วเราก็จะสั่งพนักงาน number now มันนี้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  เร็วๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะสั่งเป็นพริก พริกอันไหนไม่รู้ เอาโคราชดีกว่า เพลงอะไรไม่รู้แต่เราจะตัดออก อยากได้ยินเพลงนี้จริงๆเลย สั่งไป โอเคโอเคโอเคไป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  โอเลนอร่อยมากยัม รอฉันรอแกอยู่แต่ไม่รู้ รอวนไป นั่นไงมาแน่ๆเลย มาแล้วค่ะ อาหารมาแล้ว น่ามาแล้ว พริกพริกพริก พริกอยากกินพริกอะอยากกินพริก พริกวางสิพริก พริก อ้าว อ้าว พริก เอาโคลาวางนี่ก่อน แล้วก็พริกหมู ย่างไป ย่างไปเลยค่ะ ว่างไปเตา แล้วก็เป็นกิมจิมั้ง แล้วก็น้ำอะไรไม่รู้ ด้านนี้คืออะไร เห็ดเข็มทอง เหรอ แฝงใจจ้าเหลือเกิน ปิดได้ไหมเนี่ย โอเค ปรับสักหน่อย <laughs> ไม่เห็นอ่ะ อุ้ยเนี่ยมันน่าปกแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาย่าง เราก็มาตัดไหนไกลตัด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  ตัดปะวะเออน่าจะใช่ ยังไม่ตัดไม่เสร็จต้องตัดให้หมด แล้วก็หยิบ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  หยิบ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  หยิบยากอ่ะ ปล่อยมันไหม้นะ ไม่ หยิบมากินก่อนไป อร่อยปะ อร่อย ยามียามียามี กินเข้าไป ยามี ยามี ยามีอาหารไม่อร่อยเอามากๆไปห้องน้ำดีกว่าปวดขี้ ตึ๊ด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  ไปเข้าห้องน้ำดีกว่าอู้ยโดนชวนกับพนักงานจริง ที่ไหนวะเนี่ย ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ปะ ใช่จริงแต่ห้องน้ำผู้ชายเอ่ยอันนี้หรือเปล่า ว้ายตายแล้ว คนอย่างฉันต้องเข้าห้องน้ำไหนเข้าห้องน้ำนี้แล้วกัน น้ำชาพร้อมแล้ว อุ้ย งั้นก็เจอกัน EP ถัดไป รับรองเลยจะเป็นอะไร รอชมติดตาม